สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันจันทร์พี่น้องวันจันทร์บัดมือเลย โอ้หลังจากฝนตกพายุเข้า อ่านี่คืออุปสรรคของรถขุดนะครับ รถขุดจะไม่ค่อยชอบ น้ำนะครับ แต่ก็ ชาวไร่ชาวนา ก็ต้องพึ่งน้ำครับ โอ้หยุดไปสามวัน เพราะว่าป๋าวิเชียรครับป๋าวิเชียร พืชผลนี่จัดเต็ม ฝนหยุดแกก็ลุยเลยนะครับทีมอื่นไม่ลุยแกจัดหนัก สายแบกสายโหดสายฮาอยู่แล้วครับ ป๋าวิเชียรก็ใช้ Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ทู กรองใหญ่นะครับ TDZ กรองใหญ่ จะมีกรองเล็กกรองใหญ่นะ อ่ะ โน่นครับฝั่งโน้น อุโซหัวปลาดุกสองสี่ศูนย์ตั้งรับ เจอกับแพ็คคู่ไอ้หนุ่มมะกัน Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ทู กรองใหญ่ ตีไปเลยครับยี่น้ำหนักปฏิบัติการเนี่ยอยู่มันยี่สิบเอ็ด ตันกับเจ็ดร้อยกิโลครับหรือจะปัดไปเลยยี่สิบสองนะครับ ก็ไม่เป็นไร ปัดไปเลย บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กพิเศษปุ้งกีหนึ่งคิวนะครับปุ้งกีหนึ่งคิว บางท่านก็เมื่อคืนมี เอฟ ซี ทักมาว่าเอ๊ะปุ้งกีแค่ ศูนย์จุดเก้า ไม่ใช่นะครับ Cat ดี ทู นี่หนึ่งคิว เจาะแข็งได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนิวตันนะครับใช้เครื่องยนต์รหัส ซี เจ็ดจุด หนึ่ง อ่า tier สองนะครับเครื่อง Direct Injection รีดมาได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าตัวครับนะใช้ปั๊มของ Cat ช่วงล่างไบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับ ถือว่าเป็นรถที่ยอดนิยมเหมือนกัน อ่ะ อาจจะช้าหน่อยไม่เป็นไรก็ยังยังมีคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ไม่วันนี้ผมเดินลงบ่อโอ้ขับรถลงไม่ได้ครับเป็นดินเหนียว นะครับ ดินเหนียวหนืดแฉะก็ เดินมาประมาณครึ่งกิโลครับนะ นะไปกลับกิโลกิโลกว่าเลย เดี๋ยวจะเดินพาพี่น้องมาดู Cat สามสองศูนย์ ดี ทู กรองใหญ่ นะครับแล้วก็จะพาไปดู Cat สามสองศูนย์ จี ซี นะ ว่าทำงานส่วนสมิธโม เอฟ หก นั้นจอดครับจอดกันเยอะเลยนะ <laughs> นู่นนะแคมป์ครับแคมป์ หรือว่าเต็นท์กันแดดกันฝน ส่วนชั่วโมงบินไม่แน่ใจนะครับ <laughs> น่าจะเบียดเบียดหมื่นนะครับเพราะว่าป๋าวิเชียรนี่จัดหนักจริงๆงานแกเข้ามาเยอะ แล้วก็ หมายถึงว่าเป็นทีมเวิร์กทีมหนึ่งครับนะที่โด่งดังแถวโคกสูงสระแก้ว เอา ดำหายหมดเลยไปใส่เนาะ เสียเบิ้งบ่ได้เบิ้งนี่บัดนี้ กระบอกสีดำครับ Made in China ประกอบผลิตเมืองจีน แต่เครื่องยนต์น่าจะนำเข้าจาก สำหรับเจ้า Cat ดี ทู นี่น่าจะเป็นเครื่อง Perkins นะครับ จากเยอรมัน สมัยก่อนนี่ใช้มิตซูครับมิตซูบิชิ ก็ถือว่าเป็นรถที่โลเหลาเอากันทีเดียวครับสำหรับ Cat สามสองศูนย์ ดี ทู แล้วก็มี ดี ทู จี ซี ครับ จี ซี ก็จะใช้เครื่อง สี่สูบ common rail ครับ เหมือนกับ สามสองศูนย์ จี ซี นะครับ ส่วน Next Gen ก็ใช้เครื่องตัวเดียวกันนี่ครับนะ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันกับ สามสองศูนย์ ดี ทู แต่ว่าจะเพิ่มแรงม้ามานะครับ เพิ่มแรงม้าขึ้นไปอีก แล้วก็ ลดวัดรอบ แล้วก็ใช้ปั๊มใหญ่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนราคาปัจจุบัน สามสองศูนย์ ดี ทู ก็ ขึ้นอยู่ กับสภาพนะครับ กับชั่วโมงการบินสูงต่ำ รถใหม่ไม่มีครับ มีแต่รถเก่าไทยนะครับ เก่าไทย อ่ะ อีกคันก็แซะแล้วครับ แซะ ปุ้งกี้นี่จัดว่าแข็งครับ เจ้าแคทเนี่ย หนาแล้วก็เหล็กแข็ง ปุ้งกี้จะใช้เหล็กธรรมดาไม่ได้นะครับ ต้องใช้เหล็กอ่า hard dock hard dock เนาะ hard dock hard ที่แปลว่าแข็งเนาะ ประมาณ <laughs> เหล็กแข็งชนิดพิเศษหรือว่าเหล็ก เอช ดี ไม่ว่าจะ boom arm นะครับ boom arm บางบาง บางค่ายก็น่าจะ เล่นสองชั้นนะครับ เล่นสองชั้น ที่จริง พี่น้องบอกว่า เอ๊ะมันเป็น boom arm ตันไหมไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กตันนะครับ เป็นเหล็กแผ่น ที่ประกบกันนะครับ แล้วก็เชื่อม อ่าส่วนบั้นท้ายนั้นจะมีปูนซีเมนต์เหล็กนะครับ หรือว่า มีแร่นะครับ มีแร่ที่ว่ามีน้ำหนักคงที่ไม่ไม่สูญหายนะ โอ้ ดูแล้วก็มีครับ ดูคันนี้ไปก่อนสายแบกครับสายแบก <laughs> ดำสายแบกครับ ทีมงานจากชุมพวง ใช้แคทสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี โอ้ อากาศฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนกระดอกกระเดียโอ้ย คือมาฮ้อนคักแต่ตอนนี้ประมาณสัก เดี๋ยวดูเวลาก่อนน่าจะห้าโมงนะห้าโมงเช้า โอ้ห้าโมงครับเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงก็จะหยุดงาน เดี๋ยวผม <laughs> รอดำอยู่ครับ นิ่งเลยครับ นิ่งเลย รอสักครู่ ไม่เป็นไรพี่น้องได้ดู สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ด้วยครับ รถขนาดรถขุดขนาด สิบสาม ตันครึ่ง จัด ฟุตโซไฟเตอร์ครับ สายแบกต้องเอาให้เสร็จ โอ้ล็อกแกก็เกือบเสร็จแล้วนะ แต่ว่าหยุดไปหลายวันครับ โอ้หยุด เกือบอาทิตย์บ้าง สี่ห้าวัน เพราะว่าฝนลง ตัวนี้ก็แกะกล่องมาครับ ยังอยู่ที่หลักไม่กี่ร้อยชั่วโมง ทีมงานจาก ชุมพวงนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ชาติเจริญทรัพย์ เดินแคทอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> ก็ธรรมดาครับหน้าฝนต้องมีฝนนะไม่มีฝนก็ ไม่ดีครับชาวไร่ชาวนาตอนนี้แถวบุรีรัมย์ก็ พายุเข้าพอมีน้ำครับน่าจะพอได้เกี่ยวครับปีนี้ได้เกี่ยวอยู่ครับได้เกี่ยวข้าวนะ แต่ว่าเรื่องน้ำยังยังยังแล้งอยู่ครับยังแล้งอยู่ ปีหน้าคิดว่าแล้งจัดกว่านี้นะ ขาดน้ำครับน้องเอ้า ทุโซไฟเตอร์ เออยางก้าวก็จะแบกได้ดีครับ นะ แบกสบายมาก อ้าวไปแล้ว ดูวิเชียรพืชผลต่อครับ หัวปลาดุกมาแล้ว <laughs> แกใช้หัวปลาดุกอ่า เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่ แม่นบ่ล่ะ ไม่ใช่ว่าสองเจ็ดศูนย์ก็จะมีสองสี่ศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ มีวิตเตอร์ โอ้มีโชกุนนะครับเอ้วิตเตอร์โอ้ เอฟ เอ็กซ์ แซด อยู่ไหม ครับบางทีก็มีรถร่วมมา โอ้เอา โอ้ขูดออกครับขยับแล้ว ขูดดินออกจากกระบะ ถามว่าน้ำมันเปลืองไหมหรือว่าเชื้อเพลิงเปลืองไหมเท่าที่สัมผัสหรือสัมผัสมาก็ อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับนะ ต่อวันลักษณะงานอย่างนี้ จะ สามพัน ก็ได้ครับนะ สองพันห้าร้อย ก็ได้เพราะว่า <laughs> จอดนิ่งเหลือเกินครับนะ โอ้ ขูดกระบะก่อนครับ อ่าปัญหาก็คือดินเหนียวจะเกาะติดเกาะติดเป็นตันมันทำให้ อ่าคือจะขนดินได้น้อยพี่น้องจะเห็นได้ว่ารถรถขุดนั้นจะขูดนะครับจะขูด ถ้าติดเยอะๆเขาก็จะขูดอ้าวมีฟุโซโชกุนยังอยู่ครับยังอยู่โชกุนสามร้อยแปดสิบบอก อ่ะ ลุยแล้วครับ ก็เป็นงานคิวพี่น้องเจ็ดแสนคิวนะครับตรงนี้ยังไม่เสร็จ น่าจะ อีกเดือนมั้ง ถ้าฝนไม่ตกก็ประมาณเดือน นะครับ นี่กันยาตุลา โอ้ตุลาพฤศจิกานู่นแหละครับ ขูดเร็วก็ไม่ได้นะขูดแรงก็ไม่ได้โอ้ใส่ฟันปีศาจมาด้วยฟันแหลม ฟันก็จะมีสองชนิดชนิดชนิดแหลมเจาะแข็งนะครับแล้วก็ ชนิดแบนก็ขุดดินธรรมดา ฟันแคทนี่ทนนะครับทนถือว่าทนนะครับ อ้าวทางนู้นจัดเต็มอุ้มครับ อืม วัดรอบเครื่องแคทก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที อ่ามีบางท่านบอกว่าเอ๊รถยุคแรกๆของโลกรถขุดนี่เป็นแคทหรือเปล่า <laughs> ที่จริงแคทเทอร์พิล่าก็ เกิดมานานเหมือนกันครับแคทกับโคมัสึนี่น่าจะ อ่า ถือว่าเป็นรถยุคแรกๆของของของโลกนะครับ อาจจะเป็นแต่ก่อน มิตซูเนาะโอ้ย พัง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 เอา มันมันมีกระบะแต่ไอ พื้นมันพื้นมันเป็นรูครับพอเราไปแทงบางทีมันก็ อ่า <laughs> พังครับนะ โอ้ต้องเปลี่ยนแผ่นเหล็กใหม่ เครื่องยนต์ไดเรกนะครับสำหรับรุ่น สามสองศูนย์ ดี ทู แต่ถ้า สองศูนย์ ดี เฉยๆนี่ D D ก็ D ก็บอกดำนะครับ ดี จี ซี ก็เป็น บางที D ก็มี Japan แล้วก็มี China นะครับ อ่ะ เริ่ม เจาะแล้วครับอ้าว โชกุนไปแล้วครับ โอ้แรงดีแรงดี ปัญหาคือคือจอดรอเยอะครับจอดรอนานเสียเวลา รุ่นนี้ไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ไม่มีกล้องหลังครับ ราคาปัจจุบันสภาพนี้ก็อยู่ประมาณขึ้นอยู่ชั่วโมงครับอยู่ประมาณล้านปลายๆถึงสองล้านต้นๆครับ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck นะครับ หรือว่าสนใจจะปรึกษาเรื่องธุรกิจดินเรื่องทำมาหากินนะครับก็จะยินดีให้คำปรึกษา นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับ หรือก็เข้าไปดูทาง Facebook นะครับ Facebook ชาติเจริญทรัพย์ก็มี คือว่าท่านมีเงินน้อยนะครับทำยังไงนะทำยังไงจะเอาเงิน ไปกู้ธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินออกมาใช้ได้ครับนะก็ปรึกษากันได้ ถ้าโทรช่วงเช้าก็จะติดนะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็น กลางวันนี่จะไม่ค่อยติดเพราะว่าบล็อกหมดเครื่องบินบางทีติดก็ไม่ได้รับนะครับ อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาครับสิบสี่นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน จบด้วยเจ้า Cat สามสองศูนย์ ดี ทู กระบอกดำ TDZ กรองใหญ่นะครับ โอ้หนึ่งคิวหนึ่งคิวเด้อพี่น้องว่าธรรมดาเลย อ่ะโทรศัพท์ดังนะครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ